รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพบกับผมเทพสิทธิ์นะครับในรายการสาระพันข่าวครับทาง TNN 24 สถานีโทรทัศน์ข่าว 24 ชั่วโมงนะครับกับคุณเมจิด้วยครับครับ
ค่ะ และดิฉันนะคะพีมสิพรวินโกมินค่ะก็จะนำหน้าที่นะคะนำประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่พูดคุยกันในตอนนี้นะคะ
ครับ ครับ
นำมาพูดคุยให้คุณผู้ชมได้ศึกษาแล้วก็ไม่ตกกระแสกันค่ะ
เมจิทราบไหมครับช่วงนี้บ้านเมืองเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากมายนะครับไม่ว่าจะทางมิติทางด้านการเมืองก็ดี
ค่ะ ค่ะ
รวมไปถึงการสู้รบชายแดนทางด้านไทยกัมพูชาด้วย
ค่ะ
ก็เรียกว่ายังเป็นเรื่องที่ยังไม่ยุตินะ
ใช่ค่ะ ก็รวมไปถึงด้านเศรษฐกิจด้วยนะคะราคาสินค้าตอนนี้เนี่ยก็มีการปรับตัวสูงขึ้นมากมายไม่ว่าจะเป็นราคาน้ำมันที่เติมแล้วเนี่ยอาจจะตกใจนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็รวมถึงราคาไข่ไก่ที่เป็นสิ่งที่หาซื้อได้ง่ายเหมือนเมื่อก่อนอาจจะถูกมากเดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วนะคะ
เรียกว่า เป็นเรื่องที่ไข่ไก่นี่เป็นของคู่บ้านจริงๆนะจริงๆแล้วเนี่ยตอนฟังก็รัฐบาลก็พยายามที่จะปรับค่าแรง
ค่ะ
ให้ทันกับค่าครองชีพที่มันสูงขึ้นนะ
ค่ะ
พูดง่ายๆถ้า inflation ขึ้นเท่าไหร่เนี่ยก็ตามหลักสากลเนี่ยเขาว่า inflation ขึ้นไปสมมติ 3-4% เนี่ย
ค่ะ
ขอให้รายได้เนี่ยสูงกว่า 3-4% ก็เรียกว่าถ้าพูดตามหลักสากลเขาบอกว่า if you can beat inflation you can survive
ค่ะ
you can live on it นั่นหมายถึงว่าถ้าเรามีรายได้สูงกว่าภาวะเงินเฟ้อที่เป็นอยู่เนี่ย
ค่ะ
ก็สามารถทำให้การครองชีพเนี่ยอยู่ได้นะครับนี่ก็เป็นเรื่องปกติแต่เมจิครับตอนนี้ข้าวแกงจานละเท่าไหร่นะ
ค่ะ ก็30 45 มีบาง
ตอน 20 บาทเมจิทันไหม
หนูว่าทันตอน10 บาทเลย
เหรอโอ้โห
จะ 20เนี่ยอาจจะมีแบบสักพักหนึ่งจะมี20แต่ก่อนหน้านี้จะ10
เออ
บาท15 บาทอันนี้คือ
เออ
อันนี้จะมีความรู้นิดนึงเพราะว่าในช่วงยุค
เออ เออเป็นแบบว่า
IMF ใช่ไหมคะ
เออ
คุณแม่ก็จะแบบว่ามาขายข้าวแกงแล้วขาย10
โอ้ช่วง
บาท15 บาทอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออเออ
ตอนนี้มันแบบไม่ได้แล้วอ่ะเนื่องไม่ว่าจะเป็นแบบน้ำมันหรือไข่ไก่หรืออะไรทุกอย่างที่มันขึ้นเนี่ยเราก็เข้าใจว่าเขาก็คงก็ไม่อยากจะขึ้นราคามากหรอก
จริงแล้วราคาเช้ามันไม่ได้ขึ้นขนาดนั้นมันไม่ได้ขึ้นอีกเท่าตัว
ค่ะ
มันค่อยๆขยับขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่เราก็ยังเรียกว่าทางรัฐบาลก็ดีกระทรวงพาณิชย์เองก็ดีพยายามจะควบคุมราคาสินค้าที่จำเป็นที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวัน
ใช่
ที่ต้องกินต้องใช้นะ
ค่ะอันนี้ก็เป็นแค่แบบของกินนะยังมีอีกอันหนึงที่ขึ้นชนิดที่แบบว่าไม่คาดคิดว่าจะขึ้นมากขนาดนี้คือราคาทองคำ
โอ้ อะไร ปัจจุบันเนี่ยมันขึ้นไปมากกว่า5 เท่าแล้วนะมันเกิน 20,000 แล้วนะ
ใช่ค่ะเกินแล้วค่ะ
ตอนนี้ประมาณบาท 21,000 22,000 ได้ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ คงจะถึง6 เท่าเร็วๆนี้นะ
<laughs> ยังคิดว่าจะ30,000เหรออย่าเลยกลัว
โอ้โหนะ กลายเป็นเรื่องของเก็งกำไรทองแต่ถ้าเรามองย้อนเนี่ย ภาวะเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ย
ค่ะ
นะ ก็จะทำให้ทองนะครับทองกับน้ำมันเนี่ยราคาขึ้นเพราะว่าคนก็ไปเก็งกำไรในสินค้าที่เขาเรียกว่ามันยั่งยืนกว่า
ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้าไปในตลาดหลักทรัพย์อะไรต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะไม่แน่นอน
ค่ะ อ๋อค่ะ
แต่ทองเนี่ยเป็นของแน่นอนเพราะนั้น
ใช่
ก็ทำอันนี้น่าจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ทองเนี่ยขึ้นราคาในเพราะเศรษฐกิจที่มันไม่ดีเนี่ยไม่แน่นอนเนี่ยคนก็จะมาลงทุนในเรื่องของซื้อทองแท่ง
ค่ะ ค่ะ
ทองรูปพรรณไว้เก็บไว้นะครับก็เรียกว่า
ก็
มีความแน่นอนความอุ่นใจมากกว่าทำนองนั้น
ใช่ แต่อาจจะซื้อไม่ไหวแล้วนะ <laughs> 20,000 กว่านี่แบบจะลดมาไหมคะอะไรอย่างนี้ถ้าลดก็จะดีมาก
ไม่อยากลงทุนแล้วนะฟังแล้วนะ
ใช่ค่ะซื้อแบบโอ้ไม่ไหวแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปอัปเดตข่าวเด่นประจำสัปดาห์นี้กันเลยค่ะ
ครับ นี่ครับไปชมครับว่าวันนี้มีข่าวอะไรกันบ้างนะครับ
ค่ะ
ที่นี่ My Hometown เทพารักษ์กิโลเมตรที่ 1 จุดเริ่มต้นความอบอุ่นที่เรียบง่าย ทุกพื้นที่มอบความสุขและตอบรับทุกความต้องการของคุณทำให้ความหมายของบ้านดูยิ่งใหญ่ขึ้น ที่นี่ไม่เป็นเพียงบ้าน แต่เป็นจุดเริ่มต้นของคุณบนทำเลแห่งอนาคต My Hometown เทพารักษ์กิโลเมตรที่ 1 ราคาเริ่มต้น 2,600,000 บาท โทร 027582951 หนึ่งในโครงการคุณภาพจาก Everland
ฉันไม่เคยหยุดไม่มีหยุดที่จะสร้างสรรค์ พลังสะอาด เพื่อโลกใบใหม่ไม่มีหยุดโลกที่ยังสดใสให้คงอยู่ เพื่อเธอตลอดไป
บางจากมุ่งสร้างสรรค์พลังงานทดแทน เพื่อคุณ เพื่อโลก เพื่ออนาคต
รู้สึกยังไงกับการเป็นไฮโซหน้าใหม่
ก็พูดกันไปเรื่อย
แล้วเลือกภาพหลุดกับน้องเจน
ครับ
ใครคะ 3 ทุ่มไปหานะ
ใครอ่ะจอย
ไฮโซก็อย่างนี้
แป๊บนึงอย่าเพิ่งถ่ายพี่แป๊บ
เพราะใส่นาฬิกาหรู แถมฟรีเมื่อซื้อแว่นตาที่แว่นท็อปเจริญถึง 31 พฤษภาคมนี้
ครับคุณผู้ชมครับก็เรียกว่าใกล้ถึงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
ค่ะ
ถือเป็นวันของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยนะ
ใช่ค่ะ
นั่นก็คือวันวิสาขบูชา
ค่ะ
วันที่สำคัญวันหนึ่งของโลกก็ว่าได้
ใช่ค่ะ
สำหรับพุทธศาสนิกชนนะครับ
ค่ะ
หลายคนนั้นอาจจะทราบดีครับว่าวันนี้ สำคัญอย่างไรแต่ก็จะมีสักคนครับที่จะทราบถึงประวัติความเป็นมาอยากให้เมจิพูดหน่อย
ค่ะก็พอทราบมาบ้างนะคะเพราะว่าวันวิสาขบูชาเนี่ยเกิดสิ่งมหัศจรรย์ขึ้น3สิ่งพร้อมกันแม้ว่าจะห่างกันเป็นเวลานับ10
ครับ ครับ
ปีค่ะ
อ๋ออย่างนั้นเลยนะ
ใช่ค่ะ
ที่บอกว่าวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาความเป็นมาเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ ก็จะเป็นวันที่นะคะเป็นวันที่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานในวันเดียวกัน
อืม อ่า อ่า
ซึ่งแต่ว่าในช่วงระยะเวลาเนี่ยจะห่างกันแต่เป็นความบังเอิญ
เออ เออ
ที่บังเอิญมาอยู่ในวันเดียวกันแล้วก็ทำให้เหมือนกับว่าทำให้พุทธศาสนิกชนเนี่ย
เออ อืม
ร่วมรำลึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทำให้แบบว่าเหมือนกับว่าที่ทุกวันนี้มีพระไตรปิฎกขึ้นมาก็เป็นเพราะว่านี่แหละค่ะสืบเนื่องมาจากพระพุทธเจ้าที่ได้เขียนลายลักษณ์อักษรไว้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
เรียกว่า84,000พระธรรมขันธ์ทำนองนั้นใช่ไหมให้คนรู้จักในการปฏิบัติตัวปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทำนองนั้น
ใช่ ค่ะก็ ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับนี่หลายคนอาจสงสัยนะครับในจิตที่มาของชื่อวันวิสาขบูชานั้นนะนอกจากชื่อวันวิสาขบูชานี้ชื่อเต็มๆนี่เขาเรียกวันวิสาขปูรณมีบูชานี่คือชื่อเต็มของวันวิสาขบูชาเลยนะ
ค่ะ อ๋อเหรอคะแปลว่าอะไรคะเนี่ย
วิสาขบูชาก็หมายถึงว่าการบูชาในวันเพ็ญเดือนหกนั่นเองครับ
ก็หมายถึงว่าคือ เป็นหลักธรรมที่ควรจะนำมาปฏิบัติในวันวิสาขบูชานั่นก็คือความกตัญญูอริยสัจสี่คือความไม่ประมาทค่ะ
ครับ โอ้โห บอกความกตัญญูกับความประมาทเนี่ยนะครับคุณผู้ชมก็อาจจะทราบกันบ้างแล้วนะครับแต่อริยสัจสี่ในสครับมีอะไรบ้างเมจิ
ค่ะ ก็จะมีทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคค่ะซึ่งทุกข์เนี่ยก็คือปัญหาชีวิตต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันนี้ก็ถือว่าเป็นทุกข์นะคะ
อืม อืม เรียกว่าเป็นต้นเหตุของปัญหา
ใช่ค่ะสมุทัยคือต้นเหตุของปัญหาหรือสาเหตุของการเกิดทุกข์นิโรธคือความดับทุกข์
เออ เออ
เป็นสภาพที่ความทุกข์หมดไปมรรคก็คือหนทางที่จะนำไปสู่การดับทุกข์นี่แหละค่ะคือต้นเหตุ
เออ เป็นเรื่องที่น่าศึกษานะครับอย่างน้อยว่าปีหนึ่งเราได้มาอัปเดตเรื่องของวันวิสาขบูชาซึ่งเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาทีเดียวนะครับทุกคนเนี่ยท่านบอกว่าถ้าสามารถปฏิบัติตนได้ตามคำสอนเหล่านี้เรียกว่าเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ดีก็ว่าได้นะครับเป็นสิ่งที่ดีๆที่จะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใส่เข้ามาในชีวิต
เพราะว่าปัจจุบันเนี้ยนะคะก็อย่างที่เห็นกันอยู่อาจจะมีปัญหาอะไรมากมายคนส่วนใหญ่ก็จะต้องมีทุกข์แล้วก็หาทางดับทุกข์เนี่ยไม่ได้แต่เราก็จะเป็นกำลังใจให้ในทุกตำราหรือว่าหนังสือเขาก็จะมีบอกอยู่มากมายว่าวิธีดับทุกข์ดับทุกข์เบาๆมีดับทุกข์ชิวๆแล้วเดี๋ยวนี้ก็คือเป็นอีกทางหนึ่งอีกทางเลือกที่จะทำให้คุณผู้ชมลองอ่านแล้วนำมาปฏิบัติในชีวิตประจำวันมันเป็นแบบว่าทุกคนอาจจะคิดว่าการดับทุกข์เป็นเรื่องยากนะมันต้องทุกข์ทุกวันแหละแต่ว่ามันจะมีเคล็ดลับแค่นิดเดียวอะ
อืม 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 เออเออ เออ อืม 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 อืม
แล้วทำให้แบบว่าบางสิ่งบางอย่างโอเคช่างมันเถอะ เดี๋ยวอีกวันหนึ่ง มันก็จะดีขึ้นถ้าเรามีกำลังใจเราไม่ท้อมีคิดว่าทุกคนถ้าเราแบบ
อืม อืม ต้องเข้มแข็งอดทน
ใช่ถ้าเราศึกษาเราหาข้อมูลมาอ่าน
นี่คือวิธีดับทุกข์แบบชิวๆอ๋อ่เวลานี่จะเป็นเครื่องที่เยียวยาเองเหรอ
ใช ใช่ค่ะก็ทำให้แบบว่าแทนที่จะทุกข์แล้วก็อยู่เฉยๆไม่รู้จะทำยังไงหรือไม่มีวิธีแก้ไขเมย์ว่าอันนี้มันทุกข์ที่สุดแล้วแหละเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ เออ อืม อื มอืมอืม
เมื่อไหร่ที่ทุกข์เมย์ว่าเราคิดว่า
อืม
เฮ้ยเราวางไว้แป๊บหนึ่งวางไว้2 ชั่วโมงคุณก็เบาไป2
อืม
ชั่วโมงนะ
เออ
เห็นไหมคะ
เรียกว่าต้องใช้เวลาเป็นช่วงที่จะต้องค่อยๆรักษา
ใช่ค่ะ ใช่ก็ทุกคนจะบอกว่าเวลาทุกข์มากๆจะเข้าวัด
อืม เออ
เป็นอย่างนั้นจริงๆจะสบายใจอย่างน้อยเราไปทำบุญหรืออะไรก็ตามให้ทานหรืออะไรก็ตามไม่ต้องเข้าวัดหรือว่าไปเอาเงินไปให้เด็กหรือคนชราแค่ให้อ่ะ
อืม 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 อืม
เราก็มีความสุขในใจแล้ว
แหมจริงๆเลยนะการให้เป็นสิ่งที่มีความสุขกว่าการรับก็เป็นเรื่องที่ควรเรียกว่าต้องเรียนรู้เป็นผู้ให้ก่อนนะครับก่อนที่จะรับจากใครนะอืม
ใช่ค่ะ วันวิสาขบูชาเนี่ยนะคะมีจิตก็แปลกใจอยู่อย่างหนึ่งว่าทำไม
อืม อืม
ถึงกำหนดเป็นวันสำคัญของโลกเพราะว่ายังมีวันมาฆบูชาวันอาสาฬหบูชาซึ่งไม่ได้กำหนดนะคะ
เออ อืม อืม
ให้เป็นวันสำคัญของโลกทำไมจะต้องเป็นวันวิสาขบูชาคะ
เออ เออ ถ้าจะบอกว่าวันวิสาขบูชาก็ต้องบอกว่าเป็นวันที่ชาวพุทธศาสนิกชนทุกนิกายนะครับพร้อมใจกันจัดพิธีพุทธบูชาพร้อมกันทั่วโลก
ค่ะ
แต่วันมาฆบูชากับอาสาฬหบูชานี่ก็อาจจะเป็นวันที่สำคัญทางศาสนาที่นิยมนับถือกันเช่นกันนะครับแต่แน่นอนว่ามีไม่กี่ประเทศ
ก็เลยจัดให้เป็นวันนี้เป็นวันสำคัญเป็นวันสากลนานาชาติ
เห็นไหมเราต้องประกาศเป็นวันหยุดทางการไงใช่ไหม
ใช่ค่ะก็ดีนะคะได้หยุดด้วย
อืมครับ ครับ
แต่ก็ให้ทุกคนแบบไปเวียนเทียนกันทำบุญ
เออ อ๋อในวันวิสาขบูชานอกจากจะเวียนเทียนแล้วก็ทำอะไรกันนิยม
ก็เริ่มมาตั้งแต่เช้าเลยค่ะก็จะเริ่มแบบตักบาตรแต่ว่าในวันนั้นเนี่ยจริงๆแล้วก็จะมีบวชชีพราหมณ์ด้วยนะคะในบางวันก็จะจัดพิธีแต่ในช่วงค่ำๆเนี่ยก็จะเวียนเทียนกัน
เออ อืม อืม อ๋อ
มากันที่ข่าวนี้กันเลยค่ะถือได้ว่าเป็นข่าวดังมากของโลกเลยทีเดียวนะคะเมื่อประธานาธิบดีบารักโอบามาได้แถลงยืนยันการเสียชีวิตของ
เออ นี่ เออ
โอซามาบินลาเดนค่ะกลุ่มก่อการร้ายนะคะอัลไคดาเมื่อวันที่2พฤษภาคมที่ผ่านมา
อืม ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โอ้โหโดยเฉพาะคนสหรัฐเนี่ย ออกมา โห่ร้องตึกป้องเลย่นะในหน้า Madison Square Garden ที่นิวยอร์กเนี่ย
ใช <laughs> ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เขาภูมิพอใจละเพราะว่าทำให้ประชาชนเขาเสียชีวิตไปในช่วงเรียกกันในช่วง
ค่ะ
9/11 ที่ตึก World Trade Center ถูกถล่มเนี่ย
ค่ะ
เสียชีวิตไปคนสหรัฐเสียชีวิตไป 3,000 คน
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นเรื่องที่เขา ยินดี และนี่ไม่รู้ว่าทำไมมันประจวบเหมาะขนาดนั้นไม่มา
ค่ะ
เรียกว่ามาสำเร็จได้ในสมัยบารักโอบามานะครับเป็นประธานาธิบดีเพราะบุชเนี่ยตามล่ามา8
ใช่ค่ะ
ปีใช่หรือไม่ใช่ก็ไม่รู้ละมันมีความเป็นไปได้แต่ที่รู้ที่แน่ๆก็คือว่าโอ้โหบารักโอบามานี่คะแนนเสียงกำลังตกต่ำนะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ที่สุดเลยนะ
ตอนนี้ก็
ที่สุดแล้วตอนนี้สงสัยพุ่งกระฉูดเลย
ค่ะ
แต่ที่รู้ไปกว่านั้นก็บอกว่าบินลาเดนเนี่ยมีพี่น้องถึง50คนนะเมจิทราบไหม
ใช่หนูเพิ่งทราบตอนนี้
พี่น้องร่วมสายโลหิตนี่50คน
ค่ะ
แล้วหน้าตาก็คล้ายๆกันหมดเลยแต่แน่นอนอาจจะเป็นเรื่องของที่ไม่กล้ามาเปิดเผยศพ ของบินลาเดนเนี่ย
ค่ะ
เขาบอกเป็นคนที่17ในครอบครัวพี่น้องเนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นเรื่องของสิทธิมนุษยชนก็ได้นะ
แต่ว่าในการตรวจผล DNA เนี่ยก็เริ่มก็เขาก็ว่าชัดเจนนะคะ
เรียกว่าทำให้คนเสียชีวิตไปมากมาย
ใช
นะก็เป็นเรื่องที่คนชาวอเมริกันก็ถือออกมา
่
แห่ร้องและเรียกว่าแสดงความยินดี
ค่ะ
กับการเรียกว่าสำเร็จโทษบินลาเดนได้สำเร็จนะ
ค่ะ
ก็เข้าใจคนสหรัฐนะครับเพราะว่าพี่น้องเขาสายเลือดของเขา
ค่ะ
คนของชาติเขาต้องถูกทำลายไปมากมายเพราะนั้นก็เป็นเรื่องปกติที่เขาจะยินดีแต่ว่าเมจิครับผมว่าเป็นเรื่องที่ต้องระวังนะแม้แต่สหรัฐเองก็ประมาทไม่ได้สหรัฐเองเขาก็ออกมาประกาศว่าเขาประมาทไม่ได้เพราะว่าตัวตายไปแล้วตัวแทนขึ้นมาเยอะ
ค่ะ ใช่ ใช่ ยังมีอีกเยอะค่ะ
เพราะพี่น้องเขายังมีเยอะท
ใชี่
เขาสามารถที่จะล้างแค้นเมื่อไหร่ก็ได้และคนเหล่านี้ในกลุ่มอัลคาอิดาเนี่ย
่ ใช่
เรียกว่าเป็น terrorist และผู้ก่อการร้ายที่สามารถทำอะไรในสิ่งที่คนส่วนใหญ่คาดไม่ถึงอันนี้เป็นเรื่องที่น่ากลัวที่สุด่
จริงๆค่ะ ใช มันคือมีกระบวนการมีความคิดที่เหนือคนอื่นที่เราคาดไม่ถึง
ผมว่าตอนนี้เนี่ยมาตรการการรักษาความปลอดภัย ไม่ว่าตามสนามบินตามสถานที่สาธารณะต่างๆเนี่ย
ค่ะ
นะครับก็คงจะหนักขึ้นแน่นหนาขึ้นเพราะต้องระวังว่าสิ่งที่อัลไกด้าทำเนี่ยอาจจะทำอะไรขึ้นมาในสิ่งที่ทุกคนคาดไม่ถึง
ใช่ ใช่ถูกต้อง
มันเป็นเรื่องน่ากลัวนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะเพราะยังไงก็เราก็ไม่ควรประมาทนะคะโดยเฉพาะภัยใกล้ตัวค่ะในวันนี้นะคะคุณปวีณาหงสกุลค่ะหยิบยกมาเตือนภัยสังคมเพื่อเป็นอุทาหรณ์เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นเราไปฟังคุณปวีณาหงสกุลเล่าให้ฟังกันเลยค่ะ
ครับ ครับ ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะคะที่ เด็กผู้หญิง ที่เป็นชาวลาวเนี่ยถูกหลอกไปค้าประเวณี ในซ่อง ที่เรียกว่าสถานบริการทางเพศนะคะชื่อเจดา มีอยู่ว่าวันหนึ่งตอนนั้นจำได้ประมาณตี 3ตี 4นะคะ คืนวันหนึ่งเนี่ยก็มีรถแท็กซี่คันหนึ่ง มาที่มูลนิธิปวีณา พาเด็กผู้หญิงลาวอายุประมาณ 14-15 นะคะคนหนึ่งมา แล้วก็บอกว่าเจอเขาเดินตามทางไปเรื่อยๆก็เลย สงสารจอดรถถามนะคะก็เห็นร้องไห้อยู่ด้วย รับเด็กมานะคะแล้วก็เด็กก็บอกว่าหนีออกมา ขอความช่วยเหลือด้วยเขาก็ไม่รู้จะพาไปไหนก็เลยพามาที่มูลนิธิปวีณา ดิฉันก็ไปรับเรื่องนะคะก็คุยกับเด็กปรากฏว่าเขาเป็นชาวลาว ก็เป็นนักศึกษานักเรียนนะคะที่อยู่ประเทศลาวแล้วในขณะนั้นก็เป็นช่วงหยุดเทอม เพื่อน คนลาวเนี่ยก็ชักชวนบอกว่ามาทำงานประเทศไทยช่วงหยุดเทอมเถอะนะมาหารายได้พิเศษอะไรเงี้ยเขาก็ตามเพื่อนมา พอมาถึงก็ปรากฏว่าเพื่อนก็พาไปนู่นไป นะคะ จังหวัดหนึ่งนะคะซึ่งค้าประเวณีแล้วก็ถูกบังคับค้าประเวณีที่นั่นถึง1 เดือนเขาก็ไม่รู้จะทำไงเขาก็ต้องยอมที่จะ ค้าประเวณีนะคะ แล้วก็ถูกบังคับด้วย จำได้ว่าเขาบอกว่า เขาก็มาขอให้คนไทยคนหนึ่งที่เป็นคนเที่ยวนะคะผู้ชายไทยเนี่ยพาเขาหนีออกมา เมื่อหนีออกมาเขาก็มาส่งตามข้างทางอะไรเงี้ยแล้วก็พาให้ขึ้นรถ มาจนถึงกรุงเทพเมื่อถึงกรุงเทพพอลงจากรถเมล์เนี่ยเขาก็ไม่รู้จะไปไหนเดินสเปะสปะเนี่ยคิดไม่ออกว่าจะไปไหนจนกระทั่งเจอแท็กซี่คนนี้แล้วเขาก็เลยบอกว่าอยากที่จะให้กลับไปช่วย ผู้หญิงนะคะเด็กทั้งไทยทั้งลาวเนี่ยที่ขอความช่วยเหลืออยู่ที่นั่น ตัวท่านเองก็เลยจึงได้ประสานไปกับปดส.นะคะ ซึ่งก็เป็นตำรวจในกองปราบเขาก็ได้ เข้าไป ตรวจสอบว่ามีซ่องตรงนี้จริงไหมสถานการค้าประเวณีนี้ก็ปรากฏว่ามีจริงนะคะหลังจากนั้นตำรวจก็ได้นำกำลังนะคะเข้าไป แล้วก็สามารถที่จะเข้าไปช่วยเหลือ เด็กผู้หญิงไทยและก็ลาวได้จำนวนหนึ่ง แล้วก็สามารถดำเนินคดีนะคะกับเจดาซึ่งเป็นเจ้าของซ่องอยู่ที่นั่นถ้าหากผู้ใดที่พบเห็นนะคะ ผู้หญิงหรือเด็กเนี่ยถูกหลอกไปค้าประเวณีก็สามารถที่จะติดต่อมาที่มูลนิธิปวีณาได้1134นะคะเบอร์โทรศัพท์หมายเลข4ตัวเท่านั้น1134ซึ่งเราก็จะประสานหน่วยงานภาครัฐนะคะซึ่งจะเข้าไปช่วยเหลือเขาเขาถือว่าเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะไม่ว่าจะประเทศไทยหรือประเทศใดก็ตามเนี่ยถ้าใครก็ตามที่ถูกบังคับถูกละเมิดสิทธินะคะเด็กสตรีที่ถูกทารุณกรรมอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะแจ้งเบาะแสมาที่มูลนิธิปวีณาเราจะเข้าไปช่วยเหลือได้ทันทีค่ะ
ดอนเมืองโทเวทางเลือกที่เห็นค่าเวลาของคุณ บริษัททางยกระดับดอนเมืองจำกัดมหาชน
รู้สึกยังไงกับการเป็นไฮโซหน้าใหม่
ก็พูดกันไปเรื่อย
แล้วเลือกภาพหลุดกับน้องเจน
ครับ
ใครคะ
จอย
ไฮโซก็อย่างนี้
แป๊บนึงเดี๋ยวเพิ่งถ่ายพี่แป๊บนึง
เพราะใส่นาฬิกาหรู แถมฟรีเมื่อซื้อแว่นตาที่แว่นท็อปเจริญถึง 31 พฤษภาคมนี้
สู่สุนทรียภาพเพื่อการขับขี่กับยนตกรรมนำเข้าใหม่ วสุธาอิมพอร์ตนำเข้ารถหรูกับราคาที่โดนใจ กว่า 30 ปีของประสบการณ์มาตรฐานบริการและความไว้วางใจ วสุธาอิมพอร์ตทางเลือกเพื่อรถหรูสำหรับคนเลือกรถ
เข้ามาพบกับผมนะครับ รับประกันไม่ผิดหวัง
กับราคาที่ท้าให้ลองวันนี้ที่โชว์รูม ครับก็ได้ชมภัยใกล้ตัวไปแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มูลนิธิปวีณา หงสกุลได้เข้าไปช่วยเหลือพี่น้องชาวลาวอีกแล้วนะไม่ใช่ครับ
ค่ะ
และแน่นอนครับคุณผู้ชมสามารถ หาหนังสือที่สนใจได้คนใกล้ร้ายกว่าที่คิดตามเบอร์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอซึ่งรายได้ก็จะนำเข้ามูลนิธิปวีณา หงสกุลเพื่อเด็กและสตรีครับเป็นประโยชน์นะครับคุณผู้ชม
ค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะเราก็ได้อัปเดตข่าวต่างประเทศไปแล้วค่ะเรามาที่ข่าวนี้กันบ้างเลยดีกว่าค่ะสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากันบ้างเลยนะคะเพราะว่าจากการปะทะกันมีทหารของไทยเนี่ยเสียชีวิตหลายนายแล้วก็มีผู้บาดเจ็บเนี่ยกว่า100
ครับ
คนค่ะ
แม่นี่ต้องขอชื่นชม กองทัพนะกองทัพบกโดยเฉพาะท่านแม่ทัพพลโทธวัชชัยสมุทรสาครที่เรียกว่าบัญชาการได้อย่างเด็ดขาดแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ตอบโต้ในสิ่งที่เขากระทำเราก่อนเพราะเราตอบโต้ไปก็เป็นเรื่องที่ถูก
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะเราก็ถึงมีสิทธิในบูรณภาพดินแดนของไทย
ค่ะ
นะครับเพราะเป็นเรื่องที่เราจะต้องช่วยกันการสู้ครั้งนี้ครับทางชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยก็ถึงด้านจังหวัดสุรินทร์และก็บุรีรัมย์เป็นส่วนใหญ่นะ
ใช่ค่ะสาเหตุการประทุขึ้นอีกครั้งหนึ่งซึ่งคิดว่าก่อนนี้อาจจะไม่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะคะก็เนื่องมาจากว่าข้อพิพากษาโลกค่ะพศ
ครับ
2505 เนี่ยนะคะที่ตัดสินเฉพาะตัวปราสาทพระวิหารนั้นนะคะคือมีการบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนทางบกพศ 2543 ทำให้กัมพูชาเนี่ยเกิดแรงจูงใจใหม่
โอ้โห MOU 2543เนี่ยทำให้เกิดแรงจูงใจเลย
ค่ะ ค่ะ
ที่หลายคนอยากจะให้ยกเลิกแต่ว่าเป็น MOU นั้นก็คงจะยากนะก็เรียกว่าเป็น
ใช่
Memorandum of Understanding มันก็เป็นเรื่องที่ทั้งสองฝ่ายนี่จริงๆแล้วต้องปฏิบัติตามนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างไรก็ตามครับการปะทะกันในครั้งนี้ สำคัญเรื่องของความสูญเสียเป็นอย่างมากเลย
ค่ะ
โดยเฉพาะชาวบ้านที่อยู่ตามชายแดนตะเข็บกับไทยกัมพูชาน่าสงสารมากต้องอพยพหนีสงครามกันอลหม่านนะครับเรื่องของวิถีกระสุนปืนใหญ่ต่างๆ
ใช่ใช่ค่ะ
น่ากลัวมากนะครับจนกระทั่งเรียกว่าพยายามที่จะให้มีเรียกว่า ceasefire แผนการหยุดยิงเนี่ยระหว่าง สองประเทศเนี่ยนะครับเมื่อวันที่
ค่ะ
28 เมษายนที่ผ่านมาแต่เป็นไงครับ
ค่ะข้อตกลงก็ไม่เป็นผลนะคะก็ยังมีการปะทะกันอยู่ตลอดเวลานะคะคุณเทพประสิทธิ์คิดว่าในเรื่องอย่างเงี้ยจะจบยังไงอะคะ
ครับ มันต้องวิเคราะห์นะและไม่ใช่ใช้ว่าเดาหรือว่าใช้โหนเนินทำนายคงไม่ใช่นะสถานการณ์แบบนี้เป็นเรื่องที่ว่า
ค่ะ ค่ะ
มันอาจจะจบยากถ้าจะบอกว่ากัมพูชาจะไม่ค่อยยอมรับคำตัดสินของศาลโลกเท่าไหร่ หรือว่ายอมรับเรื่องของ
ค่ะ
สหประชาชาติ UNSC United Nations เนี่ยแต่ปรากฏว่าเสร็จแล้วก็
ค่ะ
คุกรุ่นทำไมอีกปัญหาก็ยังมีการปะทะกันการยิงกันหยุดยิงบ้างแล้วก็ยิงกันกลับบ้างโต้ตอบกันอยู่เรื่อยเรียกว่าข้อยุติเนี่ยก็ยังไม่เห็นเลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ก็ยังงงอยู่ว่าหยุดยิงไปแล้วไม่ใช่เหรอทำไมยังมีการยิงกันอีก
แต่ในจิตครับต้องขอชมเชยรั้วของชาติคือทหารไทย ที่กล้าแล้วก็มีความอดกลั้นอดทนนะครับ
ค่ะ
เรียกว่าจะตอบโต้กลับเท่านั้นคือเราไม่เป็นการไม่เป็นฝ่ายที่ดำเนินการก่อน
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเขาดำเนินการมาเราสามารถมีสิทธิ์ที่จะ counter attack ได้ในเรื่องตอบโต้ในลักษณะที่เท่าเทียมกัน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งนี้ก็เป็นเรื่องที่ได้ยอมรับตามหลักสากลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่ก็ยังมีเรื่องดีๆนะคะที่เกิดขึ้นในประเทศไทยค่ะเมื่อประมาณเดือนที่แล้วมีคนขับรถแท็กซี่พลเมืองดีนะคะคือคุณนายจำรูนฝางแก้วค่ะเก็บเงิน
ครับ ครับ
500,000 บาทคืนให้กับนักธุรกิจชาวกัมพูชาที่ลืมเงินไว้บนรถแท็กซี่และเงินจำนวนนี้แหละค่ะที่เขาจะนำไปรักษาตัวให้พี่สาวที่อยู่ในโรงพยาบาลในประเทศไทย
หวังว่าเรื่องดีๆอย่างนี้น่าจะถึง
ใช่ไหมคะ
หูของสมเด็จฮุนเซนบ้างนะเพราะคนไทยจริงๆแล้ว
เราต้องกระจายข่าวนะ
ไม่ว่าจะเกิดการเหตุการณ์ความไม่สงบระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ยแต่คนไทยก็ไม่ได้เป็นจงรักจงเกลียดคนชาวกัมพูชา
ค่ะ ใช่ก็ยังรักกัน
แม้ว่าเก็บเงินได้ก็ยังไปคืนให้กับชาวกัมพูชา
ค่ะ
นั่นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ น่าจะทำให้ความสัมพันธ์นั้นดีขึ้นได้บ้างนะ
ค่ะเพราะว่ายังไงก็บ้านใกล้เรือนเคียงอะนะคะ
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราพักเรื่องรบมาฟังเรื่องรักๆของเหล่าบรรดานักแสดงที่จะมาไขข้อข้องใจที่คุณผู้ชมสงสัยให้ได้รู้กันดีกว่า เราอย่ารอช้านะคะ เดี๋ยวเราไปชมข่าวบันเทิงที่คัดสรรมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันอย่างจุใจเลยค่ะ
ครับไปชมกันเลยครับ
กลายเป็นพระนางคู่ขวัญกันไปซะแล้วสำหรับนางเอกสาวหุ่นเพรียวแพนเค้กเขมนิจกับพระเอกหนุ่มมาดเซอร์เป้อารักษ์เพราะว่าทั้งคู่กำลังเป็นที่จับตามองแบบสุดๆว่าเมื่อไหร่จะกลายเป็นหวานใจกันสักทีจริงๆแถมล่าสุดทั้งสองยังโดนเมาท์ว่าแอบควงกันบินลัดฟ้าไปเที่ยวสิงคโปร์ด้วยกันงานนี้สาวแพนเค้กจึงรีบขอเคลียร์ข่าวทันที
ไม่ได้ไปไหนค่ะ อยู่กรุงเทพนี่แหละค่ะ
ค่ะ ก็คือทัวร์มาทัวร์ต่างประเทศ
เราแต่ช่วงนี้รวมไปต่างประเทศค่ะ ก็ไม่ได้ไปไหนค่ะ อยู่กรุงเทพค่ะ
พอจะได้ยินข่าวมาบ้างไหมคะ
ไม่เลยค่ะนี่ครั้งแรกเลยค่ะ
งงไหมเอ่ยงงไหมคะ
ไม่งงค่ะเฉยๆค่ะ
ค่ะเคยแบบมี plan แบบคิดกันไหมเล่นๆอุ้ยจะไปด้วยกันอะไรอย่างนี้
ก็ไม่มีเหมือนกันค่ะ หลายปีแล้วเหมือนกันค่ะ เคยไปทำงานนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้มีโอกาสกลับไปอีกค่ะ
หลังจากที่ถูกมือดีปล่อยข่าวลือว่ามีเสี่ยปอถอยรถ BMW ให้กับนางเอกสาวพลอยเชอร์มานบุญยศักดิ์จนทำให้ก่อนหน้านี้หวานใจหนุ่มนาวินต้าต้องออกโรงปกป้องแฟนสาวว่าข่าวดังกล่าวเป็นเรื่องไร้สาระ ล่าสุดผู้สื่อข่าวได้มีโอกาสเจอพลอยเชอร์มานจึงได้สอบถามถึงข่าวเมาส์ดังกล่าวแหมข่าวแรงขนาดนี้เธอจะมาแก้ข่าวยังไงไปชมกันเลย
ก็เสี่ยปอยเชอร์มาน เสี่ยปอย ปอยเชอร์มานซื้อให้ ก็เช็คได้ค่ะว่าชื่อใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รถคันนี้ซื้อมา3 ปีแล้ว ก็ดีใจที่เขาแบบเขาน่ารักกับเรานะ แล้วก็แบบคือพี่ต้าเขาก็ต้องปกป้องอะเนอะมันไม่ใช่เลยเขาก็รู้ว่าแบบพลอยเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับมาชมข่าวบันเทิงมาแล้วนะคุณเมจิครับก็เรียกว่าตบท้ายด้วยเรียกว่าบรรยากาศที่รู้สึกว่าเป็นสีสันนะเรื่องของแวดวงบันเทิงนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เป็นสิ่งที่คนอยากรู้ต้องขอบคุณทีวีพูลไลฟ์มากครับโดยเฉพาะคุณปันธิพาสกุลชัยหรือพี่ติ๋มเนี่ยนะครับครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาแล้วค่ะเมจิและคุณเทพสิทธิ์ขอลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ